แกเร็ธ เบล ปรากฏการณ์ปีกวานรของทีมชาติเวลส์ เขาเริ่มต้นชีวิตในเส้นทางสายลูกหนังจากการเป็นนักเตะเยาวชนในอะคาเดมี่ของเซาท์แฮมป์ตัน โดยได้ทำการเปิดตัวลงสนามให้กับทีมนักบุญเป็นครั้งแรกในปี สองพันหก ในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพด้วยวัยเพียง สิบหก ปี แม้ตอนนั้นเบลจะลงเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้าย แต่เขาก็เริ่มมีชื่อเสียงและได้รับการยอมรับในความเชี่ยวชาญด้านการยิงฟรีคิกที่แม่นยำมาตั้งแต่เวลานั้น โดยเขาทำไป ห้า ประตูจากการลงเล่น สี่สิบห้า นัดให้กับสโมสรแรกในชีวิต เขาพัฒนาฝีเท้าได้อย่างรวดเร็ว จนทำให้ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์คว้าตัวเขาไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันเจ็ด ด้วยค่าตัวราว เจ็ด ล้านปอนด์ ซึ่งเขาก็สร้างความประทับใจให้กับสโมสรใหม่ได้ทันที หลังทำไปถึง สาม ประตูจาก สี่ เกมแรกที่ลงสนาม ส่งผลให้เขากลายเป็นดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีที่น่าจับตามองที่สุดคนหนึ่งในเวลานั้น ความเร็วของปีกวานรและฝีเท้าอันจัดจ้านเกินหยุดยั้งไปเตะตาสโมสรดังของลีกสเปนทำให้ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดไม่รอช้าจัดการกระชากตัวไปร่วมทัพในปี สองพันสิบสาม ด้วยค่าตัวราว แปดสิบห้าจุดสาม ล้านปอนด์ซึ่งกลายเป็นสถิติโลกในเวลานั้นต่อจากโรนัลโด ด้วยค่าตัวระดับสถิติโลกทำให้เบลถูกคาดหวังให้เข้ามาเป็นแข้งคนสำคัญของทีม ซึ่งเบลก็ไม่ทำให้แฟนๆต้องผิดหวังเมื่อเขายังคงโชว์ฟอร์มได้เป็นอย่างดีและมีส่วนช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ต่างๆมากมาย โดยเฉพาะถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เบลช่วยพาทีมคว้าแชมป์ไปครองได้ถึงสี่ครั้งภายในเวลาเพียงห้าปี นัดชิงชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งที่เบลน่าจะถูกจดจำและเป็นที่พูดถึงมากที่สุดคงจะหนีไม่พ้นแชมป์สมัยล่าสุดของเบลในฤดูกาลปี สองพันสิบเจ็ดถึงสิบแปด ที่เรอัลมาดริดปะทะกับหงส์แดงลิเวอร์พูล โดยเกมนั้นเบลถูกกุนซืออย่างซีเนดีนซีดานส่งลงสนามเป็นตัวสำรองก่อนที่เขาจะโชว์ลูกยิงสุดมหัศจรรย์ด้วยการตีลังกาจักรยานอากาศฟาดบอลเข้าประตูไปอย่างหมดจดตามด้วยลูกส่องไกลอีกหนึ่งประตูช่วยให้ยอดทีมจากสเปนคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสามสมัยติดต่อกันได้สำเร็จและกลายเป็นแชมป์สมัยที่สิบสามของสโมสร จากวันนั้นเส้นทางลูกหนังของแกเร็ธ เบลกับเรอัลมาดริดที่ดูเหมือนว่าน่าจะกำลังไปได้สวยกับต้องพลิกผันเมื่อซีซั่นถัดมาเบลเริ่มมีฟอร์มที่ไม่สม่ำเสมอ ซีดานจึงไม่ได้ให้โอกาสเขาลงสนามมากนักส่งผลให้ปีกวานรความเร็วสูงเริ่มไม่มีความสุขในถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบิวอีกต่อไป เบลดูเหมือนว่าจะสดใสขึ้นมาอีกครั้งเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ท็อตแนมฮอตสเปอร์สังกัดเก่าของเขาตัดสินใจดึงตัวเบลกลับมาเล่นในถิ่นเก่าด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งปี ซึ่งดูเหมือนว่าการได้คืนสู่เหย้าครั้งนี้จะทำให้ยอดแข้งรายนี้กลับมาเล่นฟุตบอลอย่างมีความสุขอีกครั้ง สำหรับเบลวัย สามสิบสอง ปีหมดสัญญากับเรอัลมาดริดทำให้ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรรวมถึงทีมในบ้านเกิดอย่างคาร์ดิฟซิตี้ สุดท้ายแล้วเบลเลือกที่จะย้ายไปค้าแข้งกับ แอล เอ เอฟ ซี เพื่อโอกาสที่จะลงสนามอย่างสม่ำเสมอเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนไปลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ ทั้งนี้สื่อดังแดนกระทิงดุระบุว่าเบลได้ค่าแรงกับ แอล เอ Galaxy เพียงปีละ หนึ่งจุดหก ล้านดอลลาร์ ประมาณ ห้าสิบเจ็ด ล้านบาทเท่านั้น ต่างจากตอนที่ค้าแข้งกับเรอัลมาดริดเขาได้รับค่าเหนื่อยสูงถึงปีละ ยี่สิบจุดสาม ล้านดอลลาร์ ประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท และไม่นานวันที่ เก้า มกราคม ปี สองพันยี่สิบสาม แกเร็ธ เบล อดีตนักเตะของท็อตแนมฮอตสเปอร์และเรอัลมาดริดวัย สามสิบสาม ปีได้ประกาศแขวนสตั๊ดยุติเส้นทางอาชีพนักฟุตบอลทั้งระดับสโมสรและทีมชาติเวลส์อย่างเป็นทางการ